สำหรับงานในสัปดาห์นี้นะคะของนักเรียนม สอง มิสก็จะให้นักเรียนกลับไปทบทวนเนื้อหาจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือในเรื่องของการที่นำสิ่งของต่างๆมาจัดตกแต่งห้องนะคะ ให้นักเรียนเลือกเป็นห้องอะไรก็ได้ตามความสนใจของนักเรียนเลยนะคะ จากนั้นให้นักเรียนออกแบบแล้วก็ ตกแต่งลงในกระดาษ ร้อยปอนด์ขนาด เอ สี่ หรือถ้าบ้านใครไม่มีกระดาษร้อยปอนด์ให้นักเรียนใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ ธรรมดาได้นะคะ เมื่อนักเรียนเลือกห้องได้แล้ว นักเรียนก็ออกแบบตกแต่งให้สวยงามนะคะ จากนั้นให้นักเรียนตอบคำถาม โดยที่นักเรียนสามารถใช้กระดาษด้านหลังก็ได้ หรือถ้าใครมองว่ากระดาษด้านหลังเขียนไปแล้วหมึกมันอาจจะมีการซึมออกมาด้านหน้าเนาะ มันอาจจะทำให้มันไม่สวยงาม นักเรียนใช้เป็นกระดาษอีกแผ่นหนึ่งได้นะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามตามนี้เลยนะคะ การจัดรูปแบบของห้องของนักเรียนเป็นยังไง แล้วก็สิ่งของที่เรานำมาจัดตกแต่งห้องที่นักเรียนออกแบบอะมีอะไรบ้างนะคะ สุดท้ายก็คือเพราะเหตุใดจึงเลือกจัดห้องแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนอธิบายเหตุผลแล้วก็ข้อดีของการจัดห้องลักษณะนี้มานะคะ จากนั้นเมื่อนักเรียนทำเสร็จให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ไว้ที่มุมขวาล่าง งานชิ้นนี้นะคะ มิสขอ ให้นักเรียนส่งภายในวันอาทิตย์นะคะ ช้าสุดคือวันอาทิตย์นะ เพราะว่าในสัปดาห์หน้ามิสจะขึ้นหน่วย ใหม่นะคะ แล้วก็เป็นเนื้อหาใหม่ โอเคนะคะ